สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็หยิบ milio มาเล่นนะคะ วันนี้มาคู่กับ เอ ดี Caitlyn เนาะเอาแบบ เปิ้งเปิ้งเป็นคู่หูคู่ใจยิงไกลร้อยเมตร อะไรแบบนี้ไปเลยนะคะโอ้โอ แล้วฉันแก้หวานให้ค่ะ โอเค ฉันแก้ให้ละ แต่ตาเนี่ยคือฝั่งหนูนะค่อนข้างที่จะกดตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ แก้ฉันมาอยู่นะ อย่างนามิอย่างเงี้ยฉันล้างไปก็คือไม่มีประโยชน์นะคะ skill นาง knock up ทั้งนั้นนะ ฟองสบู่ก็ knock up ulti ก็ knock up นะคะ ก็ และอาจจะแบบมี ulti milio ก็ดูทำอะไรไม่ค่อยได้นิดนึงอะเนาะ เชื่อมสายยายิงไกลสิบเมตรไปเลยค่ะ ยิงไกลสิบเมตรไปเลยค่ะ เตะไปเลยค่ะ นี่ลูกกิ้งลูกกิ้งเออเอาดีเอาดี ยิงกดสนัน เคลินก็คือระยะตีไกลอยู่แล้วนะ เอ ดี บวกพลังกับเชื่อมสายใยตีไกลสิบเมตรของ milio ตีไกลไปอีกนะคะโอ้ฮิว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 เกือบขิดเกือบขิด เล่นประมาทไม่ได้นะคะ <laughs> อุ๊ย ชิบหายแล้ว Oh my god Oh my god <laughs> Oh my god อ้าว <laughs> จะกดมาดยั่วนะนามิคือ Oh my god เหรอ เชื่อมสายใยตีไกลสิบเมตรไปเลยค่ะ เคทเธอรีน ยิงมาสิคะ ได้ค่ะ ปึ้ง นะคะ โอ้โอ้ อันนี้ไงโลให้ค่ะ เอาแรงนะ แรงนะ เตะมันค่ะ โอ้ยฉันยังไม่มีเชื่อมสายใยเลย ว้าว เรียบร้อยไง เจอป่าเรามาแกงบ้างโอ้ยป่ามันมาระวังระวังระวัง save เคทลิน save เคทลิน อย่านะคะ อันนี้นี่นี่ตีไกลไปค่ะ อันฮิวฮิวฮิวค่ะ ulti อเตะไปค่ะมีกดฮิวอีกค่ะ oh my god พี่สาวบอกว่าทำไมอีวายไม่ตายสักทีวะ ชายแท้จะกำหมัดแล้วนะคะหนึ่งอี milio มัน save ฉ่ำเกิน เดี๋ยวฉันซื้อไปรองเท้าลด cooldown นะคะ รองเท้าลด cooldown ที่ปรับมาใหม่ ซึ่งดีต่อใจ ซับเลียงเวอร์นะคะ แล้วก็ออก redemption ละกัน ตอนนี้น่าจะได้ตัวติดกับเคทลีนอยู่ ก็จะได้แบบ spam heal ฉ่ำๆเชื่อมสายใยตีไกลสิบเมตรไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ อย่ามาลองดีนะคะ อย่ามาลองดีนะคะ กูเตะลูกกริ้งเตะดิ้งดิ้งไปเลยนะคะ เออ คัด ulti ช่ำๆ แล้วเพื่อนจะเอาสุด แต่ก็ได้แล้วแหละ จริงๆ ตอนนี้ถือว่ากดเลนได้ดีนะ จริงๆ ลูเซียนกับนามิอ่ะเป็นอีกตัวที่กดเลนน่ากลัวนะ ลูเซียนมันค่อนข้างแรงนะคะ ในช่วงต้นเกมอะ trade มันยาก แต่คือเราเอาระยะสู้ไง ระยะสู้แบบช่ำๆสิบเมตร พันเมตร หมื่นเมตร ล้านเมตร ก็เธอหารล้านนะคะ ป่าเขากำลังมานะ มีเนี่ยเอาไงป่าเขากำลังมานะ ถอยก่อนก็ได้ ไปโอ้โอเค ปิ้งไปแล้วค่ะ แฟดหนีไปเลย โอเคค่ะ ตอนนี้ฉันได้ Redemption แล้วนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะได้ยืนตัวติดกับเคทลีนนะ ก็เลยตั้งใจจะออกชิ้นนี้นะคะ เชื่อมสายใยตีไกลสองล้านเมตรนะคะ นี่เตะไปเลยค่ะ ผ่าหมากแบบเบาๆ เอาไง ใจเย็นๆก่อนก็ได้ค่ะ โอ้ยนาง ulti เคลียร์ creep ว่า โอ้โห ก็อีแค่ปอมเลือดสองร้อยสอง ulti ไปเลยเหรอแม่ นะคะ นะคะ อีกนิดนึงเป็นนามิมันบังได้วะ เอ้า Oh my goodness มันเกิดขึ้นแบบไวมาก สิ่งหนึ่งที่ฉันคิดได้เมื่อกี้อาจจะเป็นเพราะว่าน้องลูนแอรี่สุดน่ารักของเราไปงับอโคยลูเซียนนะคะ ก็เลยขิดเลยค่ะ อืม เดี๋ยวฉันขึ้นเป็นเวลแอนชานแล้วกันเนาะ ช่วยเคทลีนให้ได้ยิงสบาย แล้วก็ชิ้นต่อไปอเดนเซนเซอร์เหรอ ลูเซียนกันป้อมบนละ ฉันว่าน่าจะแตกอะ แต่ป้อมกลางก็เหมือนกัน แรงนะ เอาดีๆ ฉันว่าเคทลีนโดนวิกเตอร์แรงมาก อื้อหือ ระวังนะหน้า โอ้โห ฉันว่าเพื่อนเราอ่ะลึกเกินวายอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ถือว่ายังไม่มาตายกันช่วง object เนาะ ก็ยังไม่ได้เสีย object หรอก เดี๋ยวฉันกับเคทลีนก็จะเดินคู่กันตลอดนะคะ เพราะว่าคือฉันไปเชื่อมใครมันไม่ได้มีประโยชน์เท่าเคทลีนอะ คืออย่างน้อยต้องให้เคทลีนได้ยิงนะคะ ว่าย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 คืออะไร ตีมาเลยค่ะ โอเค มังกรนี้ทุกคนเราต้องทำได้นะคะ เดี๋ยวฉันตีหวานแป๊บ โอ้โอซินด้าชิบหายไปแล้ว โอ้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 หาเคทลีนก่อน เชื่อมเคทลีนก่อน สู้ๆค่ะทุกคน ตายแล้ว เชื่อมเคทลีน ช่วยเคทลีน ช่วยเคทลีนสถานเดียว ช่วยเคทลีนสถานเดียว ตีฉันตีฮันนี่ฟุตให้ เอาไหมเคทลีน ไม่เอาหรอ ไม่เอาหรอ นี่นี่เชื่อมเชื่อมเชื่อม อ่า แล้วก็ชิบหายแล้วกู อย่ามาทำ support ให้หน่อย ขอร้องได้ไหม จบข่าว พลาดแบบเมื่อกี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย คือก็น่าเสียดายอยู่ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงขนาดแพ้หรอก ได้ไหมอื้อหือบังสับสับโลสับสับเวอร์ฝั่งนู้น โอ้ my god เชื่อมเคทลีน ช่วยเคทลีนค่ะ อย่างอื่นขอตัวก่อนนะคะ ช่วยเคทลีนสถานเดียว ช่วยเคทลีนสถานเดียว เตะสถานเดียว โอเค โอเค ช่วยเคทลีนสับสับระวังนะ ซินเสาเพื่อนโดนอยู่นะคะ โอ้ my god ฉันโดน โอ้ไม่เป็นไร นี่ เคทลีนมาดเข้มเลยนะคะ ยิงไกลสนั่น เนี่ย คือเคทลีนเรามี damage อยู่นะ แต่ว่าฉันแบบไม่มั่นใจ late game อะแต่คิดว่าก็คงไหวอยู่แล้วมั้ง late game เพราะว่ามีซินด้าอยู่ น่าจะพอได้แต่อีวิกเตอร์อะมันแรง มันแรงมาก คือแบบเคทลีนไม่รู้ระยะจะไปสู้กับมันได้ไหม พยายาม save เคทลีนให้สุดๆแล้วกัน ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เพราะฉันมี Redemption heal แบบช่ำๆ ให้เคทลีนล่อซื้อไป ฉันรอ มาค่ะ ไม่รู้ละซีมีอยู่สองคน ตายไหมโอเค อะอย่างน้อยนางก็เสียแฟลตละเมื่อกี้ฉันเห็นอยู่ แผนการล่อซื้อเสร็จสมบูรณ์นะคะไปไปเลนช่วยเลนอื่นต่อ ซินเฉาอยู่ มันกำลังลงมานะเนี่ย แต่ว่าน่าจะได้แหละมั้ง เราแค่ตีป้อมก่อน โอเค ใจเย็นๆ เดี๋ยวฉันออกไอโล่เขียวๆด้วย รอ save เคทลีนนะคะ ว้าว ยังไม่มีเชื่อมเลยอะอ่ะมีเชื่อมแล้ว อ่ะชิบหาย โอเค ได้อยู่แล้วเนาะ ฝั่งโน้นอะไม่ค่อยมี skill stun หรือล็อกเลย มันเอาแบบมาเล่นแกล้ง milio อะไรทำนองเนี้ย แต่ก็อาจจะมีตัวนึงแหละ อีตัววิกเตอร์อย่างเงี้ย แต่คือมันก็ไม่แบบซีซีแบบสุดๆไง แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เอามาเล่นคู่กับเคทลีนนะคะ นางก็จะยิงไกลแบบล้านเมตรไปเลย กระเทยหารสิบ อาจจะหันล้าน อย่างนี้เมื่อก่อนเราก็ฟรีแล้วดิ ถ้าซินเฉาตายอ่ะ อ่า อุ้ยซินด้าขอโทษนะคะ save เคทลีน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  แคทเธอรีนยิงมาเซได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอโทษนะคะซินดราที่ฉันไม่ได้ปกป้องเธอ ฉันขอปกป้องแคทรีน เอ ดี ซี ของฉันเอง นางคงเข้าใจอยู่แหละ โอ้ระวังนะวิกเตอร์ มันยังแรงอยู่นะคะ เล่นใจเย็นก่อนก็ได้ อ่าไหนลองใช้ระยะสู้มันสิ ลองใช้ระยะสู้มันสิ อู้ซินเฉามานะจ๊ะ ถอยก่อน ถอยก่อน เพื่อเราจะเอาสุดเลยอย่าเพิ่งเถอะ object เกิดอยู่ ชิ้นต่อมาฉันซื้อแบบเป็น protector นะ เพราะจากสภาพฉันเห็นคามิลชอบมาล็อกเคทลีน ชิ้นนี้น่าจะทำให้เคทลีนอยู่รอดปลอดภัยขึ้น อ้าว เวรกรรม คือคุณเพื่อนๆไม่น่าบวกเลยอ่ะ น่าจะ feel แบบไล่ๆอะไรอย่างงี้ก่อนก็ได้อ่ะ คืออย่างงี้ คือ damage มันอยู่ที่เคทลีนไง อ้ายแล้วฉันก็ skill เพจแล้วไปกด skill สามไปกด ulti แม่งไม่มี ulti save มันเคทลีนแล้วเนี่ย ชิบหายเลย save เคทลีน save เคทลีน save เคทลีนค่ะ ระวังนะคะอ๋อโอ๊ยมีตัวมาเคทลีนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าค่ะ กูมีเชื่อมสายใยค่ะ อันเน่ ช็อตช็อต triple kill ช็อตช็อต save ซ้ำซ้ำ save ยัว ยังมีคาเมลอยู่แต่ว่าไม่กลัวหรอก แต่กลัวแค่วิกเตอร์ก็พอ เพราะมันแรงเกินดอกจิก แรงเกินค่ะโอ้ยระวัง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 ฉันมี protector ฉันมี protector ทำไมไม่รอแล้วนะนะนะ นะ
มาเอาอะไร
นะ ทำไมแบบจากทรงดีแล้วมันดูมาเป็นยับยับยังไงก็ไม่รู้อะ แต่ไม่เป็นไรสู้ๆเพื่อนๆขัดขวาง Elder มัน ขัดขวาง Elder มันเพื่อนๆสู้ๆเขา เรียบร้อยเลย เขามี buff Elder มี buff Baron แล้วเราจะพลิกกลับมาชนะง่ายไหม ไม่เป็นไรเราท้อแท้ได้ แต่เราห้ามท้อต่อยนะคะ <laughs> อะไรคือท้อต่อย ไม่เป็นไรเราท้อแท้ได้ แต่เคลลี่โอเคหลบสวย กำลังจะบอกว่าหลบสวยอยู่ แต่เราเชื่อใส่ยยั่วๆตีไกลสามล้านเมตร ช่ำอยู่ อย่าเพิ่งไปยอมแพ้ ล่างโดน โอ้โอ้ยเดี๋ยวนะ ชีพหายแล้ว ชีพหายแล้วเคเลน สู้เขา อีหญิง อีหญิงสู้เขา อีหญิงอยู่ไหนเสื้อสายใหญ่ไม่เจออีหญิง อีหญิงสู้เขา อีหญิงสู้เขา คิดว่าจะไม่รอดซะแล้วเมื่อกี้ เอาเดี๋ยวอุ้ยเอ้ยมันดูจบได้อยู่ปะ ฝั่งนั้นตายหมดแต่ว่าเหลือนามิกับใครวะอีกตัวหนึ่ง เหลือนามิกับใครอ่ะ เหลือนะเหลือนามิกับซินเฉาโอเค เฮ้ยฉันว่าได้ได้อยู่ไหมจบได้อยู่นะ อ่ะถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเอาป้อมก็ได้อ่ะ ไปงั้นเราถอยก่อน เพราะว่ามันไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะเล่นเพื่อความไม่ประมาท เก็บซินเฉาก่อนเด้ เก็บมันก่อนเด้ เริ่มเลยค่ะปฏิบัติการตีไกลสามล้านเมตร ตีไม่เอ้ยยังรอดอีก อย่านะคะโอ้ my god จะล้างให้ก็ล้าง knock up ไม่ได้อีกไม่เป็นไรอ่ะเราเอา Elder กันเฮ้ยไม่ใช่ Elder เอา Baron กันเออ จะแพ้จะชนะไม่รู้ตื่นเต้นไปหมดแล้วตอนเนี้ย มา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  ทันทันอยู่ละมั้งไม่ไม่น่าโอ้ไม่น่ามีใครมาแย่งหรือจะมีใครมาแย่งชิบหายแล้ว แล้วแม่วิกเตอร์มันยิ่งแย่งง่ายๆอยู่อ่ะอย่าตายนะคะเคทลินอย่าตาย save เคทลินค่ะสุด save เคทลินค่ะสุดตีไกลสามล้านเมตรไปเลยค่ะเคทลินตีไกลสามล้านเมตรตีไกลสามล้านเมตร ก็ได้ห้าล้าน เฮ้ย ระวังนะฉันมีเฮลฉันอุ๊ยอือหือว่าแล้ว มันแรงแบบอีดอกจิกเกินเอ้า แล้วคือแบบได้ มันจบแบบนี้ได้เหรอตัดจบเหมือนละครช่องใดช่องหนึ่งเลยนะเนี่ยงงเวอร์